สิมาหนึ่งอีก
นึกบ่
อ้าววันหนึ่งไม่ได้มันสิเป็นเรื่องนี่สิบ่ตัด
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
แล้วเราบอกว่าเราผู้ตัดน่ะ
พี่น้องเอ้ย เนื้อ
ของพ่อเฒ่ามันของมึงบ่ค่ะ
ร้านเคยขึ้นไปเอาตะกี้นี่ ทั้งกระดูกกระเดี่ยวเว้ยนี่นะ
อ้าว
เออ
บ่ค่อยได้ค่ะ
ซักป้ามือหนึ่งมือหนึ่งเนี่ยมันออกมัน
บ้า
มันเฮาไปซักมันออกเบิดคือเก่า
ตัวได้น้อยข่อยก็เอาแล้วตัวได้น้อย
เพิ่นเอาให้ซื่อๆพี่น้องว่าสิเอาเงินให้เพิ่นบ่เอาเงินซ้ำ
ซัก
ปันกันเมื่อกิน
ปันกันมากิน
100
แล้วสิไปแบ่งสิไปแบกเจตวน
1,000เอามา
ยามมายามมา
มา
ยามมา
มา
มาหัวเอาหัวมา
มา1,000 1,000 1,000 1,000นี่ นี่พัน
อัน ไปสั่งห้อยแล้วบอกเด้อ
<laughs>
เกี่ยวเขาก็จะไปก็พอเพิ่นเป้ากลางคืน
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
หอยน้องโตล่าสุดมันคืออยากจ่อยเฮ้ย
ฮะ
จ่อยพี่อ้าย จ่อยน้องล่าสุดนี่
โอ้ยน้องตัวนี้น้องไอ้เด้ง
น้องตัวนี้
จ่อย
จอย
กินซะกันแล้ว
นะ
เออ
นี่น้องตัวนี้
หน่วยบักใหญ่กับหัวน้อยๆอ้าว
น้องเด้ง
น้อง
เฮาว่ามันบ่คือกันเด้น้องแต่ละหอยแต่ละน้องนี่ว่ะ
คือกันได้
น้องตัวนี้มันตุ้ยคำเฮางมมาแล้วมันตุ้ยอ่ะ
เออเจ้างุ่มมานี่กับพี่อ้ายงุ่มมานี่ตุ้ย
น้องนี่น้องพุ่น น้องตัวนี้จ้อยน้องนี่
น้องตัวอีปิง
พอมันสิจ้อยนะมันกินนั่นเห็นหินนั่นบ่มีแนวกิน
จำพอ
เฮ้ยเฮาเอามาเมื่อนั้นไม่แต่หน่วยใหญ่เนาะ
น้ำหิน ใต้น้ำหินหิน
เอามาทางนั้น
ทางนี้ทางนี้แห่งตุ้ยนี่ทางยายแปรเอามารอบสองนี่
แห่ มันบ่มีแนวกิน น้ำมันแป้นหลาย
อันตัวอันเกล็ดดำนะ
น้องแป้นมันบ่ตุ้ยเด้
เออเออ
ใหญ่ๆ
มันมีแนวกินแนวขี้ไข่ ไอ้พวกนี้มันใช้กินขี้ไข่น่ะ
นี่นะ
นางซีลงไปส่งสินให้ปู่ให้ย่าอยู่บ้านนาหวามคืนนี่4
ขี้ไข่เท่าเลย
ทุ่มจะได้ขึ้นมาป่ะจ๊ะเบิ่ง
ทำอย่างพูดทำอย่าง
ตรงยางอยู่รถเดี๋ยวจะเอามาสอน
พูดทำอย่าง
ซ้ำนี่สิ
ฮะ
ซ้ำนี่มึงเอาเมื่อน
โอ้ยปันกันถอกันเว้ย
อ๋อปั่นคนละห่อกันเบิด
อ๋อเห็ดหกพูด
อืม
สองพูดนะ
ทั้งต้มทั้งทอดทั้งปิ้งมึงเอ้ย คักบ่
แล้ว
ตับนี่กับ
ป้าอีซีกินเป็นนัว
ยังไงมัน กินข้าวโค้งจะเบิดข้าวกุ้ง
มีจ้ามจู้กันอีกนะ
ว้าย
ปีเป็นตะหน่าย
มาน้อยจ้ะ
งัวน้อยก็ได้มึงก็กินบ่กัน
เมื่อกี้
บ่
พี่เกลือละ
บ่
ไหนมันว่ามันเฮาคั่ว
บ่แล้วเฮ้ย
เกลือละละ
ออกมามันบ่ได้มันปุยมัน
ฮะ
บ่
งัวชั่วงัวหยังมันสิปุยมันสิข้าว กินบ่ได้เนี่ยน่ะ
อ๋ออันนี้งัวตุ้ยๆเนาะ
เอ้ย
เจ้า
เอ้ย
มันบ่เป็นอีหยังเลย
เพิ่นก็เว้าอีได
จำจุคาโค้งอยู่
อันอย่ากินข้าวเด้อว่าซั่น
ย่านนั้นมันขามันลอยซื่อ
หายเฮ้ย
ตอนแรงตอนเช้า
กูบ่ได้ข้าวคอ
งัวมันกินหญ้ากิน
อย่ากินข้าวเด้อ
นั่นอยู่เว้ย
เพิ่นว่า
งัวโชว์มันสิกินหญ้าบ่
ข้าวหวาน ข้าวหวาน
ไอ้ฉันไปครึ่งอ่ะครึ่งหลังอยู่น่ะงัวโชว์
มันไปหากินแค้มไปหากินผู้เดียวอยู่
แถมไปหากินผู้เดียวอีกไปผู้เดียวอีก
มาปลาคำบูอีก
เหมือนงูได้
มาเข้าหมู่อีกนะ
บ่เฮ็ดจังว่าบ่เข้าหมู่มันย้านหมู่เฮ็ดมันน่ะนะมันชนมันหลายมัน
บ่ค่ำแล้วเนาะก็เลยเอิ้นถามพี่อ้ายจะบ่ได้เอางัวเข้าคอกบ่บ่ผูกกลางเดินนะได บ้านนี่นะ
โอ้เพิ่น
มันไล่เขาคอกเบิดนี่ก็สิบ่เป็นหยังนะว่าซั่นซะ
มาแต่เมื่อนะเมื่อแล้วมัน
เห็นไหม เอาเข้าคอก
เฮาก็สิเผาตีนเผาหยังมัน
แกงขี้เหล็กเด้อเฮ้ย แกงขี้เหล็ก อันนี้แหละอาหารโตนะเอ้ย
ก็สิเอือบไว้ เอือบละตา
เออ แกงขี้เหล็ก
ง่อยรถก็ลุกบ่ได้เลยบาดนี้ แล้วเป็น 60 นาที 30 นาที แล้วจังลุกได้
มื้อแลงซักเครื่องก่อน จักโตจักใด
สีก็สิไปบ่ พากันไปเบิด
เจ้าสิอยู่เฮือน
ไป เขาไป เขาม่วนนำบุญช่วงเฮือ
เจ้าน่ะเผา
เตงน่ะเปิดแล้ว
เผาสับ
ตั้งแต่ข้าวนะโฟ ตั้งแต่ข้าวเอาพอไป
ปรับช่วงเฮือเลยได้เนาะ ตอนพี่อ้ายป่วย
ส่งเฮือเฮิงมาหาเฮิง แต่มื้อเลิกนะก็ว่าให้ไปซื้อบักพร้าว เร็วกันนั่นอยู่โฮงหมอน่ะ อันผู้นั้นก็ว่าไผหลายคนก็เว้าเนาะ คันกินน้ำบักพร้าวแล้วมันสิสะดวกว่าซั่นเยี่ยวนั่น
เออ
ว้าย มื้อเลิกไปซื้อแซวก็บ่ย่างตามอันไปฮอดผู้ ฮอดบ่อนภาคขวบมัน
โอ้ย ขี่สามล้อไปคิวรถฮะ
มันสิมีบ่บาดนี่ ของมื้อเขาเลิก
เออ
20,000 กีบเท่านั้นก็เอา
เอาหยัง
เอาฟ้าวฟ้าวคิวรถพุ่น ตลาดคิวรถน่ะ คิดหยัง
บ่ได้ไปอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ย สามล้อไปแล้วแหละ
<laughs>
ขี้คร้านไปแล้ว
ยายแปรอย่าลงถีบ
ไปซื้อลาบที่นี่ เอ้า ขี่สามล้อเขาไปส่ง เขาไปส่ง เขาไปส่งกลับคืนมาอีก
ทั้งทอดทั้งปิ้งพี่น้อง สิปิ้งนำว่าซั่น
รถสามล้อเขาจอดอยู่ที่เอาอยู่
พู้น
ผมซื้อลาบที่มัน
ใครจะบ่ได้ซื้อเขากินเลย
เป็นอะไรคือว่าบ่ได้ซื้อ
นึ่งข้าวรับจ้าง
เออ
ไผมานึ่ง
เออ เออ
แล้วก็ร้านก็ว่าให้ซื้อกิน ของสองปาก ไผมาก็นึ่ง ห้วย ทำสิกินเขาไหม
ร้านมันร้านสีม่วงบอกเลย
เขาบ่ให้ซื้อ เขาจะน้ำไปให้
โตไปอยู่ โตไปเผาผัวป่วยจักมื้อก็อยู่สวรรค์
26 มื้อ
ป๊าดทิ้ง
ไปตั้งแต่เขาบ่หนอ
เกือบเดือน โพด
มันเหี่ยวว่าใช่หรือว่าก่อนสิอยู่เหิงน่ะ
เออ
เข้าไปก็ว่าป่าแน่ไปจ่อยพ่อเลย ไปไปพ่อ
เฮาว่าเฮาพาอีแม่ไปอยู่ 10 กว่ามื้อ เฮาว่าเฮิงแล้วยายแปรไปแห่งกับ 26 มื้อ
เฮาไปเทื่อนึง เฮาไปกับไอ้เสี่ยงนี่แล้วพาไปซาตอดว่าป่ารถกับใครพ่ออยู่แหละ เขาอาเงินอยู่แล้ว เขาอาตู้นี่แหละไป
เขาก็บ่ได้ให้เฒ่าหลายคนดอก เฒ่าหลายคนมันสิ้นเปลือง
ตัวอยู่ห้องรวมแต่ว่าเฮ้ยไปมาน่ะ เออ เออ
อันน่ะวานเอาไปห้องน้ำมันสะดุดเห็น
เอ้า
ของลาวย่างบ่ได้
หัว เป็นแฮงปานนั้นติพี่อ้าย จนย่างบ่ได้พู้น
พู้น
ฮะ
พู้น พี่อ้ายพู้น
เออ พี่อ้ายคนนี้ นึกว่าพี่อ้ายนี่
พี่อ้ายตัวนี้
น้ำค่ารถเข็น
เออ
นี่เนาะ
แล้วครึ่งขาลาวบ่ได้ ของมันอักเสบ
และหลังจากหั้นมาแล้วลาวจั่งตายหั้นใด หรือจั่งใด
ก็มาได้ 7 ปีเฮ้ย
เออ
ได้ 7 ปีจั่งตาย
ลาวผัดสูงๆ เนาะเฮ้ย ผัดบักใหญ่ๆ
คนสูง
เนาะสิ
สูงคือเฮานี่แหละ เฮาก็ยังสูงคือลาว เดี๋ยวเบิ่งเฮาก็แล้ว
7 ปี นอกจากโฮงหมอมา เอาไปแก่งกอกนั่นก็เทื่อนึง ตอนเพิ่นล้มเพิ่นบ่บอก
มาเขาได้อยู่นี่เบิดคืน
อันเด้ นายครูอีหยังบ้านไฮม่วงนะ มาบัดมาพ้อกันกับเสือก เสือกมันล้ม และถ้าบาดได้เป็นเดือนนะบาด อันเสือกนั่นเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ โอ้ย เพิ่นล้ม ตัวเองว่า อันล้มย้อนเพิ่นอยากไป
ย่างล้มบ่ หรือขี่รถล้ม
แจกอันแม่อีดา แจกหญ้าอีเอิญ
เออ เออ
เพิ่นอยากลงไปหลิ้น <laughs> โอ้ 14 เพิ่นน่ะ เพิ่นละล้ม
โอ้
อยากไปในอิ่มกับอิ่มบ่ให้ไปนำ
โอ้
เขาบ่สอนเอา เขารักษาครึ่งหญ้า
ลาวบอกใจลาวอยากไป แต่ขาลาวน่ะบ่อันใด ขาลาวน่ะอ่อนแล้ว แต่ใจลาวอยากไปอีพ่อน่ะ คันเหล้าหนึ่ง
คนบ่แข็งแฮง
เฮือนพี่เอิญน่ะเด้ เฮือนเจ้าอินน่ะ ตะกี้เขาเบิ่งมวยเนาะ แล้วก็ไปแล้ว ไปซื้อเหล้ากินแล้ว ซื้อแล้ว บาดเช้ากินน่ะแนวเดียวนี่แหละอีพ่อน่ะ ซึ่งมันได้ทิศหนึ่ง
ซึ่งไหน
ซึ่งได้กิน
คันอยากกินเหล้านะ
อยากกินเหล้าแล้ว
เออ
บ่เห็นบ่เอื้อยอัน
แต่ไข่มันลายมันกินไข่
เอื้อยมันก็คือกันนั่นแหละ ของเอื้อยน้องเขาก็เห็นเส้นมันกระดอกกระเดี้ย
เออ FC ถามว่าลูกสาวของผัวยายแปรบ่ ลูกเป็นลูกฮัก ลูกบุญธรรมอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้อง เพิ่นซอยมาตลอดนะ FC ถามอยู่ อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ แต่บ่ได้ตอบ เป็นลูกฮักอยู่ทางฝั่งไทย ลูกฮัก ลูกบุญธรรม
ใส่น้ำก็ใส่หลายโพโลเลย ต้มก็ได้
ก็เพิ่นเฮ็ดนำนะกว่าหาลูกแท้ๆ พุ้นแหละ ให้ทุกอย่าง เนาะยายแปร
ไปบ้านกันละบาปมัน
<laughs>
พ่อกับพ่อเฮ็ดเส้นลูก
พ่อกับพ่อเฮ็ดเส้นลูกกะดอบ่
บัดแล้ว บัดแล้วสุดท้ายลูกใส่นี่
สุดท้ายก็ลูก โอ้ มื้อนี้ใส่เสื้อมื้อนี้
ปลาแล้วก็เจ็บหนัง
ปลาหลายผัดเจ็บหนังอยู่ โอ้ จ้ำจุคาโคงเมื่อคืนนี่พี่น้อง ปื้ย เป็นตาหน่าย แซ่บเสยเลยเนาะ มันก็แซ่บคืองัวใหญ่แล้วเนาะพี่อ้าย ของมันก็บักใหญ่บักตุ้ยหนึ่ง ก็เป็นตาแซ่บของมันเลยเนาะ ทอดเนื้อสด ผัวบ่กินต้มว่าซั่น
มันบ่ได้ค่อยกินไหน
มันปิ้งคันจี่นะ
ทอดมันก็บ่ค่อยปานใด
มันปิ้งคันจี่ คันทอดไคแน่
ทอด บ่เห็นบ่
<coughs> นั่นแหละมันจังตุ้ยนะ เห็นบ่
บ่เห็นว่าบางอัน บ่แม่นบ่เว้าเด้อ บ่แม่นบ่เว้าให้มัน
พี่อ้ายน่ะอยากกินข้าวแล้วกูเบิ่งค่ะ หีฮ้อนหีฮ้อนอยู่
บ่แม่นบ่เว้าให้มันได้ ว่าอีพ่อ ว่าอันปู่น่ะ ปู่เสียเนาะ เธอก็อยากกินข้าวแน่แล้วเนาะ กินดิบบ่ได้เฮ้ย ก็บ่ตีมันได้
เออ มันบ่กินดิบจักเทื่อบ่สิ
ไผ โอ้ ไผบัดค่านึ่งข้าว เขาไปจากข้าวเฮ็ดอันอาหารลงเพลนั่นเด้ อาหารน่ะ ยามมุดว่า มันบ่ให้เฮาทอด เฮาบ่เฮ็ด เฮาบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วมันบ่เฮ็ดจักเทื่อนี่เด้ แล้วมันเฮ็ดทอดเอง ให้กูเฮ็ดอันนี้ก็
ให้ก้อยแจ่วกูเทื่อ
เอาไปเสี่ยงอยู่กินตัวนี้
โอ้ย เผาแล้วนะพี่อ้าย เบิ่งขาดเบิด อ้อมกะโตยังนุ่งอยู่
คือบ่หลายอยู่นะ
มักลีหล่อ
นี่พ่อทงนาเทียม
<laughs> โพด
ห้องแต่สาวกะ ห้องอากะคนไห้เฮ้ย บ้านกะหลานสาวอยู่บ้านอันนั้นคนไห้อีก
แล้วถามมาอีกยังบ่นุ่งสิฮ้ายหัวอีกแล้ว
คันลูกสาวผากมาให้ยังบ่นุ่ง ผัวสิฮ้ายหัวว่าซั่น นุ่งโตสีใหม่แน่ โตใดมันพอถิ่มน่ะก็ถิ่ม มึงดูพี่น้อง ความขาด ผู้ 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 ทั่วหมด สี เอาถุงยางใหญ่ๆมาให้กูดูในคอรถกูนะ ถุงตัวใหญ่หาเด้อ ตัวสีเก่าแน่นะ ตัวน้อยนะมันน้อย ตัวใหม่นะมันน้อย
แน่ หมกต้น เจ้าคือบ่ผ่า
เล่นหมกต้น เอาหัวไข่ช่วยใส่ มาใส่กระเทียมเด้อ
มีแต่กระดูกหลอนๆเด้อเฮ้ย
ลุงถามก่อน
บ่ มีแต่กระดูกหลอนๆแท้ เอ้า ตี ตี ถุงอันนี้กูเอามากันยามฝนตก กูใส่อัน กูอันนี้ไว้ในคอรถเลย เวลาฝนตกก็บ่ต้องย้าน อึ๊บ อย่าเอาตั้งหม่องเก่า ຄັກບໍ່ ຂອບໃຈຍາຍແປ ວ່າຊິເອົາເງິນໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ ຊ່ວງຖົງເງິນເຕີມ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດຊິເວົ້າເບິ່ງດູເອື້ອຍຂ້ອຍ ຖົງເງິນຕຶງບໍ່ເອົາເງິນນຳນ້ອງວ່າຊັ້ນ. ຜາດບໍ່ມີນັ້ນ ພໍໄດ້ຂໍນຳນ້ອງວ່າຊັ້ນ.
ເອົາມາໃຫ້ເຮົາກໍໄດ້ເດີ.
ນ້ຳມັນບໍ່ມີໃສ່ ບັດເຕີມເງິນບໍ່ມີເຕີມ ພໍໄດ້ຂໍນຳນ້ອງວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ບັກໝາກເດ້ ບັດມັນບໍ່ມີ.
ຫຍັງ?
ໄປຕອງກຸງ.
ຊິເອົາມາໝົກຫັ້ນນະ.
ມາໝົກ.
ເຮີ້ຍ ໂຕພໍປູກຕົ້ນກ້ວຍເດີເຮີ້ຍ ພໍໄດ້ອັນນັ້ນ ມັນເດີ່ນກວ້າງ ເອົາຕົ້ນກ້ວຍລົງມາປູກ ພໍໄດ້ກິນໃບມັນ.
ເດືອນ 6 ເຮົາຢາກໃຫ້ໝໍກັນໄປເອົາອັນ
ພໍໄດ້ໃຊ້ໃບມັນ.
ເອົາມາກ້ວຍອັນຂຽວນະມາອີແມ່
ມາປູກນະ. ອີ່ຫຼີໄດ້ພໍປູກໄດ້ເຮີ້ຍ ກ້ວຍນະ ມັນເດີ່ນກວ້າງຢູ່.
ມັນປ່ອຍເປັດແລ້ວບໍ່ເນາະ?
ເບິດເທົ່ານີ້ໂຕຕົ້ມນະເຮີ້ຍ.
ມັນເລີຍເສີຍ.
ມັນປ່ອຍເປັດແລ້ວບໍ່ວະ?
ໂພນຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ເຂົາບໍ່ເກືອ
ອ່ອນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວ ແທ້ຈິງນະ ເປັນຄົນລ້ຽງເປັດ ມັນຢາກລ້ຽງ ບໍ່ເກືອເມັດມັນ.
ກໍດີແຫຼະ ມັນຍັງເກືອ.
ຫ່ວງເປັດໄດ໋.
ຊີມດູຊິ ນົວຢູ່ ຊີມດູ ຊີມດູ ໂຕຍາຍແປເຮັດນະ.
ໄຂ່ແມ່ລະ.
ເຈົ້າໃສ່ເກືອຢູ່ຕົ້ມນະເຮີ້ຍ. ອາຫານເຊົ້າຍາຍແປ ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ເກືອເປັດໃຫ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ມັນນະ.
ກິນແລ້ວນ້ອງຊີກໍຊິເດີນທາງເມືອບ້ານນາໂມງ ຄ່ຳຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ມືດລະ.
ມັນໄໝ້ລະຊິເອີຍ.
ແລ້ວ
ອີເໜົາເອີຍ ຈົນນ້ຳມັນບົກ.